มีวันนะคะ 100 ค่ะ เพิ่นฝากร่วมบุญมา ขอบบุญขอบคุณคุณมัชฌิมาหลายๆ เด้อค่ะเด้อ งวดหน้าให้ได้มาหาปู่เด้อ <laughs> ให้ได้มาต้นบักขามใหญ่มาหาปู่คือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ มันบ่ทันได้โชคได้หมานค่ะ บ่ทันได้สมเหตุสมผลก็เลยบ่ทันได้มาค่ะ ก็ให้กำลังแรงใจเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่ร่วมบุญมากับแม่ครูบ่ขาดสายค่ะ แม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัยไปเฮ็ดต้นผ้าป่ามื้ออื่นนะคะ จั่งรอยอดเด้อค่ะ พร้อมกับไปนิมนต์ปู่ค่ะ ปู่ลีนะคะ ที่เขากำลังสร้างมหาเจดีย์ว่าฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะ จั่งไปส่องเบิ่งมื้ออื่นพร้อมกัน เพราะว่าผู้อยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งนะคะ เพิ่นบ่เห็น คันเฮาบ่ถ่ายคลิปให้จั่งซี้ ก็บ่เห็นทางช่องยิ้มแตงโมจั่งซี้ เพิ่นก็ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็จั่งติดตามเด้อค่ะเด้อ ติดตามว่าสร้างฮอดไสแล้ว เดี๋ยวสิให้ยิ้มส่องให้เบิ่งเนาะค่ะ พร้อมกับแดนนรกเนาะค่ะ นรกก็สร้างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่ามันสร้างผู้เดียวเฮ็ดสองอย่าง <laughs> ค่ะ ควบคู่กันไปนะคะ ก็บ่เหลือหลายนะคะ ของแดนนรกก็เหลือคุ้มเดียวค่ะ ส่วนมหาเจดีย์เฮาก็ค่อยสร้างไปนะคะ เพราะว่างบประมาณก็หลายเนาะค่ะ รอจักหน่อย รอปู่ให้ประทานโชคลาภงวดนี้ล่ะ แล้วก็ลืมเว้าต่อ ความฝันเกือบแม่นลืม ก็มื้อคืนเนี่ย ก่อนสิแจ้งนั่นล่ะค่ะ ระยะตี 3 แม่ครูลุกมา บัดนี้ก็เลยนอน นอนแล้วก็เลยฝันค่ะ ฝันอันนี้จักสิแม่นความจริงบ่ความจริงเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าฝันบ่เข้าล็อก แต่ว่าบ่เข้าล็อกของเจ้าของ แต่ว่าเพิ่นก็เลยท้วงว่า เอ้า เลขออกแล้ว ว่าซั่น เพิ่นว่า เอ้า ออกอีหยัง มันบ่ทันถึงเวลา บ่แม่นติ แฮงบ่ทันได้ลงอยู่ แม่ครูก็เลยว่าจั่งซี้นะ บ่ เลขพิเศษแหม ว่าซั่น ออกพิเศษแหม เอาพิเศษตัวใด แม่ครูเลยถาม เอาออกพิเศษออก 544 ว่าซั่น
544
544 พิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าจำได้คักๆ คือ 44 นั่นล่ะ 544 ออกพิเศษแหม ว่าซั่น ละว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าคือสิเป็นหวยรัฐบาลไทย หยิบจับไว้เด้อค่ะ แต่แม่ครูที่แน่ๆ นี่แม่ครูสั่งแล้ว บอกเด็กน้อยซุมนั้นเอาลอตเตอรี่ไว้จัก 100 ใบเด้อ ว่าซั่น เยี่ยม ท้ายสองตัว 44
544 นี่ครับ
ค่ะ 544 อีหยังก็ตาม ค่อยเป็นท้าย 44 ลองเบิ่ง เอางวดนี้ขอปู่
ครับผม
ค่ะ จั่งใดก็มันจั่งซื้อง่าย บ่ได้กลับแม่นบ่
ครับ
ก็บอกเด็กน้อยอันซุมสองคนนั่นล่ะว่า หาลอตเตอรี่มาให้แม่เด้อ เอาชุดก็ได้ กับบ่ชุดก็ได้ เพราะว่า 544 ก็สิว่าจั่งซั้น ปู่ทักแล้วเด้ อันแม่ลาวมาแม่นบ่ มื้อเช้าลาวเอาเทิงสาดเทิงหยังมาถวาย มาจากขอนแก่น แม่มะลิเนาะ
ค่ะ
แล้วปู่ก็เลยบอกว่า ก็เลขฝันแม่ครูเด้ อย่าแม่นแม่ครูบ่คิดพ้อ อันแม่ครูเพิ่นบอกไปบอกจั่งใด๋ หัวแต่ตื่นแล้วว่ะ หัวแต่มาบอกเนี่ยว่าซั่น ก็ 544 ปู่ว่าท้ายมันสิ 44 แล้วว่าจั่งซี้ล่ะ แม่ครูก็เลยสั่งนะคะ เอาลอตเตอรี่จัก 100 ใบเด้อ บอกเพิ่นเอามาให้ อันนี้เพิ่น เดี๋ยวได้ละมื้ออื่นแม่ครูสิเอามาโชว์เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ สั่งเพิ่นอยู่ จักสิได้ฮอด 100 ใบบ่ อันให้มันได้เด้อปู่เอ้ย หั่นดอก 44 คือตัวใหม่นะคะ
ครับ ผมคือตัวใหม่
ตัวใหม่แม่ครู 544 เนาะ
อ่ะ ก็ปู่ก็บอกอยู่แล้วว่า แต่ต่องวดว่าสิให้แม่ครูฝัน
แม่นอยู่เด้เนาะ
ครับ
โอ้ย อย่า บ่คิดเห็นเด้อันนี้ บ่คิดว่าปู่ว่าสิให้ฝันเนาะ อันนากน้อยเว้ามื้อเช้าเนี่ย เรียกว่าคิดพ้อ นากน้อยว่ากับปู่ก็ว่าสิให้แม่ครูฝันนี่ล่ะว่าซั่น ให้ฝัน ให้ฝันตรงๆ โลดว่าซั่น
ครับผม
ก็คืองวดแม่ครูฝันงวดนั้นมันตัวใดก็ยิ้ม 16 ติ ครับ ตัวใดตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียว
ก็ระยะเวลาเก่าอยู่บ้านนาหวานคือเก่า
ครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี่ก่อนสิแจ้ง หลังจากที่แม่ครูไป ปู่พาไป เพิ่นไป เพิ่นเอิ้นเบิกเนตรบ่เหรอ อันอิหยังพญานาคนี่ล่ะ ไปทำพิธีรำบวงสรวงนั่นน่ะ ค่ะ ไปเมื่อคืนคือมันเพิ่นสิให้โชคใหญ่ก็บ่จักเด้ เพราะว่าไปหมู่บ้านนี่ไปขอนแก่นนะคะ ไปเฮ็ดพิธีให้เพิ่น แล้วก็ปู่เพิ่นก็ไปส่งไปหยังนั่นล่ะ บัดทีนี้แม่ครูมากลับมา มาฝันก่อนสิแจ้ง ฝันว่าเลขออกพิเศษว่าซั่น ออกแล้วออกพิเศษออก 544 แม่ครูก็ถามว่าโตใด 544 ว่าเท่านี้ล่ะ ก็เลยหูเมียมาเลย ใครตัวจำได้ ปกติสิจำบ่ได้ อันนี้ก่อนสิแจ้งเลยจำได้ <laughs> เอาให้โชคหมานเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานได้สู่ผู้สู่คน ยังบ่สายเกินไป เพราะว่าตัวนี้ซื้อได้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าลอตเตอรี่ไปหาไสคือสิได้อยู่ มื้อนี้แม่ครูสิไปหาเหมา <laughs> มันบ่ได้กลับ ไปหาเหมา 44 ทักหาเด็กน้อย มื้อนี้บ่ทันเห็นเขามาอยู่ ค่ะ เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ออกบ่ออกแม่ครูค่ะ ให้เป็นได้แค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ภาวนาอยู่ดอกค่ะ ภาวนาอยากให้มันออกเลขปู่แล้วก็เลขฝันแม่ครูเนาะ เลขปู่ก็มี 17 19 97 แม่นบ่
ครับ
17 19 97 70 นี่ล่ะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะ มีเท่านี้ล่ะ
เจ็ด
เออ เขียนไว้ 17 19 แล้วก็ 97
โอเค
70 แล้วก็ไข่มดแดงอันนี้ยิ้ม
ครับ
ได้ยินว่ายิ้มไปแย่ไข่มดแดง <laughs> ว่าสิบอกเอามาเบิ่งนะ เบิ่งอยู่ในกะตามีแต่แม่มัน <laughs> บ่หมานคือแม่จอย ไปมื้อเช้าแม่จอยแล้วเอาไข่มดแดงมาให้ปู่ <laughs> มื้อเช้าได้มาแล้วเด้ไข่มดแดงเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ทักไว้เด้ไข่มดแดง 70 บาทเนาะ
ครับผม
ออกค่าไข่มดแดงคนละ 70 นะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แม่ครูให้ได้เป็นแค่แนวทาง จวนจอหม้อไก่โค้งสุดท้าย ภาวนาให้สู่ผู้สู่คนได้นั่นแหละค่ะ เพราะว่าบาดเจ็บหนักว่าหั่นเนาะ ผู้ใดก็ได้ นอนเลียแผลใจอยู่มื้ออื่น <laughs> ปู่ต้องให้ลูกหลานเด้อ จั่งใดก็ได้ บัดนี้ก็หมดแล้วเนาะ
ครับ
นิมนต์ปู่ก่อนบัด เลขแฮงซื้อง่ายตัวเนาะไปยิ้ม44ว่าหันก็ซื้อหลายนี่44มันออก 43
ซื้อหลาย ซื้อหลายซื้อสองใบ
ผู้บ่หันน่ะเห็นบ่พากันเห็นงัวซื้อ
ไอ้น้อว่าแต่มาครัวบ่มือเงินแล้วพอเด้อคือไปเฮ็ดตรงดอกเงินนั่นน่ะ คือไปเฮ็ดผ้าป่าสร้างมหาเจดีย์มันงอมว่าซั่น ให้ขอตืมไว้ขอมือนี่เพิ่นว่าจังซี่เด้อยืม
ครับปู่
พ่อลูกหลานได้หอยได้เขียนน้ำอีพ่อบ่ต้องปิดต้องบังดอกมื้อเช้าพ่อก็ให้เด้อยืม
ครับ
ให้เมื่อคู่ไปซึกเก็บไว้เมื่อคู่ไผ โอ้จะฆ่าเฮ็ดอีหยังอยู่ เอาบ่ทันว่าซั่น ท่านหน่อยๆว่าท่านเรื่อง
ครับ
บ่พอใจเรื่องเท่านั้นก็เลย จมว่าได้หน่อย
<laughs> มันบ่พอให้ต้นประปาปู่
อู้ ยเรื่อยๆย่านคือหามือว่าท่านว่าคู่ว่าคือตรงเงินไปเป็นแสนว่าท่านว่า เอาก็คือเรื่อง
ครับ
เอาถือว่าท่านบ่บ่อยช่วงบ่ายแล้วว่าบ่ท่านอยู่นะ เอาบ่ายลูก ปั้นช่วงบ่ายลูก ช่วงบ่ายไปคือกินผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะช่วงระยะบ่ายสามครึ่งนั่นน่ะ เพราะว่าหันหัวชื่อโมงแดงเขาสิปีดยืม
ครับปู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านมันขายดี เกือบคือโมงพุ่นละวะ เนาะ ระยะบ่ายสามขึ้นไปเนาะ ระยะบ่ายสามขึ้นไปก๋วยเตี๋ยว เขาว่า มือนี่ขายเป็นพิเศษเยี่ยม
ครับ
ขายกันหมดแล้วหมดเลยเขาว่าอย่างนี้ เพียงถ้วยละเท่าไหร่วันนี้เอ้าผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญเนาะ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญส่วนตัวหัวไก่อยากหอยอยากแข็งน้ำไว้ข้าง ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเด้อเขาสิขายให้อยู่ดอกช่วงบ่ายสามน่ะ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ90 บาท90เอาให้มันเรียกว่า จะทำได้ อันนี้นางมัชฌิมาภูสัชชัยนายพีรพัฒน์ พร้อมกับนายคุภกรพร้อมทีมงานคือพอทั้งจึงทั้งจับว่าสั่งเอาให้ทีมงานคือยังมัชฌิมาผู้ชัดชายพร้อมกับ นายพีรพัฒน์สุภกรพร้อมกับทีมงาน มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะเอาก๋วยเตี๋ยวท่านบ่ละมือขั้นขั้นกับไปโอ้ลูกไก่ลืมบ่ท่านดอก อือนั่งมาถึงมาท่านก็จะท่านว่าที่หนึ่งว่าท่าน เอาข้าจะสั่งว่าที่หนึ่งเอาไปแจกลูกแจกร้านที่งานของอีนางมาถึงมาก๋วยเตี๋ยวเอาไปคนละ90 90เหมือนเดิมเด้อ90คือเก่าเด้อ
สาธุสาธุ
นะดูถึงมือแห้งเด้อลูกเด้อเอาไปแจกเขาชัก ถ้วยละ90 90ได้หลายฟองเด้อยืมลูกชิ้นเด้อ
ครับปู่
งวดนี้พิเศษเนาะ เอฟคือ ให้ปู่อวยพรวันเกิดให้ด้วยจ้านางขนึงคณะรำเกิดวันที่ชาวเกตบ่ยืม
ครับปู่
ขอคาคือปูแนว่าแข่งเกิดวันที่ชาวเก็บมือชาวเปิดบ่แม่นบอก
ย้อนหลังปู่เมื่อวานปู่ไปธุระครับ
นอนหลังอีกแล้ว นอนหลังอีกแล้วฮัลโหล
เมื่อวานปู่ไปธุระครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you ขอให้นางขนึงคณะรำมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆอยากขอเค้กพ่อพ่อก็ให้ไปแล้ว19 19แล้วก็19ไงลูก
ครับปู่
ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมายก็คือนักขนึงอายุหรือมือแห้ง แต่19นั่นละค่าเค้กเนี่ยบ่เปลี่ยนแปลงหรอก ค่าก๋วยเตี๋ยวไป9 สิบ
อืม
9 สิบก็ยังมากลับ19อันนี้เอฟคือผ่านทางยืมมาเหมือนเดิมโอ้มือหลายผู้หลายคนดูดิแล้วยืมเก็บตกบ่ยืม
ครับ ครับปู่
เก็บตกเป็นบางวันบ่ยืม
ครับ
ยืมมากยืมมากเอาหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมากให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาดไร้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ จะเลื่อนไปเรื่อยๆฉันกลัวมืออื่นมือหื่นก็คือจะเลื่อนไปงานลูกหลาน
แม่นบ่ล่ะปู่
แม่นคือแม่น มันเป็นไปบ่ได้ดอกคนทำบุญบ่ได้บุญนะ เข้าใจโอเคตามปก
ครับปู่
แม้แต่คนได้มันทำบ่ดีมันก็ยังคือขังคุกนั่นคือ
ครับปู่
คนเห็นความดีเป็นหยังบ่ถือว่าให้รางวัลเยี่ยม
ครับ
เนาะ บ่จะได้จะดังเด้อเนาะเชื่อว่าอารักก็ได้ ชื่อรักสมรักษาอยู่มือก็ได้เพิ่นมีแต่คนใจดีเด้อมึง
ครับปู่
เดี๋ยวบ่ลูกปู่ชื่อพระขาก็เป็นคนใจดีและใจบุญ ปู่ตาก็เป็นผู้มีเสน่ห์ผู้รอผู้จบเรื่อง
ครับปู่
ใจดีอีกต่างหาก เดี๋ยวว่าปู่พุ่มก็โอ้ ใจดีเรื่อง
ครับ
มวยก็เพิ่นใจดีทั่ว เรื่องเปื่อยเปื่อยเรื่องคุณ คือคุณแก่รอลูกคุณ เมื่อคู่สิเอาน้ำได้ก็บอกเด้อว่าค่ะ บ่ติดบ่ขัดจักอย่างดอกคันสิเอาก็ได้ว่าซั่นว่า แล้วแกสิอยากได้ว่าแกคือบ่จะดีใจคือหยังเรื่อง
ครับปู่
บ้านนี้มึงไปหาปูรี่หรือเปล่าปูรี่กัน อู้เมื่อคู่จะมานั่งมาเอาเว้ย หลายหลายว่าซั่น ไปแล้วถึงมาเอาดอกย่ำได้ลงมากก็เอาขึ้นไปยากหลายครอบความอ้วนเจ้าของนั่นน่ะว่าซั่น อันปูรี่ช่างมากมาเรื่อง
สั่งมาว่าไงครับ
บอกให้ว่าคู่ลดลงเลยเรื่องความอ้วนว่าซั่น เพราะว่ามันเขาทำยาก มันคือเขาปากทำว่าได้ว่ากันเรื่อง
ครับปู
ช่างมาจะมือนี่เป็นต้นไปให้เมื่อคู่รถแค่มือแรงว่าฉันลดลงว่าฉันลดลงเลยเรื่อง
ลดลง
ลดให้มันเหลือหูจักบ่จะเก้าน้ำหนักไม่คู่น่ะ990
ครับ
990บาดนี้ปูนี่สั่งความมาว่าให้เมื่อคู่ลดลงเร็วว่าสั่งคันบ่ลดลงมันบ่ไหวเรื่องน้ำหนักมันหลาย ทำกับเขาง่ายสมบัติเก่าออกมาง่ายว่าสั่ง ลดให้มันเหลือจะเก็บคลิปนี่ว่าสั่งว่าจะคืออะไรเรื่อง
ลดให้เหลือ70
ขั้นเก็บคลิปมาคู่ได้นะ
จาก
เก็บคลิปน่ะ
970 990ลดมาเหลือ70ติปู
ลดต้องมาเหลือเก็บคลิปเรื่อง
ครับปู
ขั้นเก็บคลิปน่ะ โอ้ยเรื่องเร็วจะคือเอาขั้นน้ำหนักเก็บคลิปเร็วจะคือเอาเข้าไปง่ายนะ แต่ว่าขั้นเก่าว่าเก่าคลิปมันได้เบียดเข้ามาเรื่อง
ครับปู
มันเบียดเข้ามาเรื่อง ได้ออกมากับบ่เต็มมือเต็มหน่วยเร็วเด้อเก่าคลิปมา990น่ะนะ
ครับ
แต่ว่าขั้นเกิดคลิปเรื่อง สบายบือ ค้นออกมา คล่องว่องไวพร้อมนะ
ครับ
ปูได้ว่าฝากบอกมาคู่คะว่าข้าง แต่ว่ารู้เหนือพระเอาจะมือคือ
70นี่บ่ปู
บอกมาคู่ให้ได้ว่าข้าง เก้าร้อยเก้าคือไม่เอาหน้า ไม่ได้ถึงมากกับว่าสมเหตุสมผลเอาเจ๊ซื้อมาหน่ะเด้อ รสชาติอยู่กับมือแรงน่ะเด้อ
ครับ
ฝากบอกมาคู่เนาะ อันนี้นางปียนุชปักกชานาง197 บาทพร้อมกับนางสาวนางน้อยอบอุ่น500 บาทเนาะลูกเนาะ อันนี้กับพร้อมกับโนโชยมดารา หินรายคือนามสกุลหินราย รวมกันมา500ค่าไข่มดอย่างเกิดคือ เขียนรายละเอียดดีเนาะ
จ้ะปู่
โนโชดวงพ่อเดโชท่านาง อมรรัตน์คุมไพ่ นางอุดรวันยุพา วันยุพาหรือยุมานี่ละ
อยู่มาจ้ะปู่
191ใช่ไหมใช่ถวายตำรวจ
<laughs>
มันถือว่าจากพอ ถวายเงินพอเงิน191นะ191นะเรื่อง191นะ
ครับปู
นางพึกษยาภาคุยกระโชก17 บาทเนาะอ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้นายวิรัชชารับผลพร้อมครอบครัวร่วมสร้างมหาเจดีย์300 บาท ให้นายวิรัชชารับผลมือโชคมือราบมือโชคมือไม้งวดนี้พ่อตรวจขึ้นหัวใจให้ผมเนี่ย ผมจะรอดเมื่อรอดรอดดูดิ นายวิรัชบอกเด้อว่ารอดดูเด้อ ไปค้นของคอยมาคู่แรกบอกว่าจังคือ เมื่อคู่รถน้ำมันเกิดคลิปขั้นเกิดคลิปนี่เราจะคือเอาบอกว่าจังคือแล้วเด้อ อ้าวช่วยให้กำลังใจเมื่อครูเนาะ
ครับปู
เนาะให้รถได้เนาะดีเนาะรถได้เกิดคลิปมันดีแล้ว
ครับ